มาเยี่ยมบ้านนักวิ่ง ก็ต้องมาดูรองเท้าวิ่งนะฮะ
ค่ะ
บ้านของโปรหนำครับเอารองเท้ามาให้ดูครับ
รองเท้าให้ดู
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่บ้านนี่แหละค่ะ House of Pain
บ้านแห่งความสุข
บ้านแสนสนุก
มาเยี่ยมบ้านนักวิ่ง ก็ต้องมาดูรองเท้าวิ่งนะฮะ
ค่ะ
เอาเห็นเมื่อกี้บอกว่า รองเท้าไม่มีไม่เยอะ
รองเท้าหนำมีน้อยมากค่ะหนำมีรองเท้า โรดหนึ่งคู่รองเท้าเทรลหนึ่งคู่
เท่านั้น
ค่ะ
มาดู
ที่หน้าตาเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับรองเท้าน้อยแต่ว่าจักรยานเยอะดู <laughs> โอเคมา
นี่ค่ะรองเท้าถนน
อันนี้คือ
รองเท้า Sky Sensor ธรรมดาธรรมดารุ่นที่ไม่ต้องมีเทคโนโลยีเลย นะคะหนำจะใช้คู่นี้
เดี๋ยวได้ขอ เนี่ย ทำไมถึง พี่เห็นหนำใช้คู่นี้มาตลอดอะหมายถึงว่าแนวเนี้ยตลอด
ใช่ค่ะ ใช่หนำชอบน้อยๆหนำชอบแนวน้อยๆมินิมอลค่ะ
เบามากนะครับเบามาก
ใช่แล้วก็ชอบรองเท้าเบา รองเท้าเบา
ไอ้คู่แรกก็คือเวลาวิ่งแข่งทุกระยะ
ทุกระยะ100 โลก็วิ่งคู่นี้10 โลก็วิ่งคู่นี้
100 โลถนนเหรอ
ถนน แรกๆที่หนำลง North Face หนำใช้คู่นี้แข่งด้วยซ้ำ
อ๋อ North Face ใช้คู่นี้
ใช่ใช้คู่นี้
แต่เป็นสีขาวถูกไหม
สีขาวแล้ววิ่งจนมันดำอะค่ะ
สกาย
ใช่ Sky Sensor ถ้ามันไม่ใช่
J8
trail แบบ ที่ต้องการ ที่มัน technical มากอะค่ะหนำก็ใช้รองเท้าคู่นี้ตลอดคู่เดียว
โอเค
ทำทุกอย่าง ค่ะ
นี่คือรองเท้าโรด
รองเท้าโรด
ที่แอบไปใช้วิ่ง trail ด้วย
ใช
แล้วรองเท้า trail หนามใช้
่ รองเท้า trail หนำใช้นี่ค่ะ ลาอันนี้ไม่ใช่ของหนำ ลาสปอร์ติว่า
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นมากนะครับเพราะว่ารีวิวรองเท้าสองคู่เดี๋ยว
สองคู่
1 2 3
เราก็จะใช้ La Sportiva ค่ะ
อันนี้คือสปอนเซอร์หรือว่า
ไม่ค่ะซื้อเอง
ซื้อเอง
ค่ะซื้อเอง La Sportiva
อันนี้ซื้อที่ไหน
Helios ซื้อแต่ก่อนก็มีเมืองไทยมีคนนำเข้าอยู่นะคะแต่ว่าของหนำอะไปได้มันมาจากตอนหนำไปแข่งที่ญี่ปุ่นมั้งคะ หนำชอบรองเท้าเบาหนำก็เลย
อุ้ยเบามาก
ตอนนั้นเหมือนกำลังหารองเท้า trail ที่มาแทนคู่นี้
ซึ่งมันควรจะไม่ใช่คำว่าแทนถูกปะ มัน
<laughs> มาแทนคู่นี้ซึ่งเป็นรองเท้าถนนนะกำลังหารองเท้า trail ช่วงนั้นก็หาอยู่หลายยี่ห้อค่ะ
นะพี่ขอถือ
แต่หนำว่าถูกใจยี่ห้อนี้
เดี๋ยวนะมันเป็นรองมัน ไม่ค่อยมีคนใช้คู่นี้
ไม่มีค่ะน้อยมากเลย
ไม่ค่อยมีคน
จะเจอเยอะๆที่บ้านเนี้ยค่ะ
แต่ว่า เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรมันเป็นแบรนด์ของอะไรอ่ะ
เจอเยอะที่บ้านหลังนี้ เป็นแบรนด์
ประเทศ
อิตาลีป่ะคะพี่ อิตาลีค่ะ
อืม
อิตาลี
แต่มันสวยเนาะ
แต่หนำก็ต้องใช้คือรุ่นยี่ห้อนี้หนำก็ต้องใช้รุ่นนี้เท่านั้นด้วยนะคะ
เพราะ
เพราะว่ารุ่นอื่นน่ะหนำไปลองแล้วมันไม่ work
แล้ว
มันหนักแล้วมันแข็งแต่รุ่นเนี้ยนุ่มแล้วหนึบ
อันนี้ตะนาวสีที่เราเจอกันก็ใช้
ทุก trail หนำใช้คู่นี้หมด
อ๋อเหรอ
ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็คู่นี้หมด
ไม่ว่าจะโคลนไม่ว่าจะหินไม่ว่าจะอะไร
ใช่ค่ะ รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยค่ะเอาอยู่ทุกสภาพทาง
แต่เราก็เคยใช้รุ่นอื่นปะหรือว่า
น้ำลองมาพอสมควรค่ะแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยเข้ากับหนำอะค่ะลองมาหลายยี่ห้อละแต่ว่าพอหนำ นิสัยหนำคือถ้าหนำเจอรองเท้าคู่ไหนที่มันเราชอบแล้วอะค่ะก็อยู่อย่างนั้นอะ
มีซื้อกักตุนไหมแบบ
ตุน
อ๋อตุน
ตุนค่ะตุนเลยอย่างอันเนี้ยโชคดีมากเลย ที่รอบที่ไปญี่ปุ่นล่าสุดอะ
อ่า
ได้มาสองคู่ หลังจากนั้นคือไม่ได้ โควิดมาปีที่แล้วหนำก็ยังอยู่ได้อยู่
แล้วหนำ
หนำอยู่ได้ปีนี้อีกปีหนึ่งอะ
หนำกลัวไหมว่าเขาจะเลิกผลิตไอ้รุ่นเนี้ย หมายถึงว่า
อื
หรือว่า
ม
ทำไมเราต้องตุนอ่ะ
ตุนเพราะว่าเราไม่ได้ไปบ่อยค่ะพี่หนุ่มเราไม่ได้ไปบ่อยแล้วถ้าหนำใช้คู่ไหนก็ใช้อยู่อย่างนั้นอันนี้หนำก็ตุนนี่ยังไม่แกะป้ายเลย
อืม เพราะนะ เพราะ เพราะมันคือ Japan ถูกไหมอันเนี้ยอันนี้มันคือ
ใช่
Japan ส่วนอันนี้ยังไม่แกะ
อันนี้ก็ตุนยังไม่แกะป้ายเลย
ตุนตุนที่กี่คู่
ต้องมีคู่หนึ่งเป็นเราใช้ละแล้วก็ต้องมีคู่หนึ่งเก็บ
สัก อืม
ค่ะไอ้คู่หนึ่งเก็บซึ่งคู่ที่เก็บเนี่ยมันจะใหม่หน่อยบางทีถ้าหนำอยากจะใช้มันแข่งอะใช้ได้เลย ไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไป
อ๋อ
run-in ไม่ต้องอะไรเพราะเราชินกับเท้าละเต็มที่หนำก็เอามาวิ่งก่อนครั้งเดียวหรือมาใส่เดินไปเดินมาในงานวิ่งแค่นั้นแหละให้มันนุ่มๆหน่อย
สะ น้ำใส่ถุงเท้าวิ่งไหม
ส่วนใหญ่ไม่ใส่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ไม่ใส่ค่ะแล้วก็คู่เนี้ยสองคู่เนี้ยเป็นคู่ที่ไม่ใส่ถุงเท้าแล้ว มันเคยกัดนะคะแต่มันไม่กัดแล้ว
มันเบื่อแล้ว
<laughs> มันเบื่อแล้วมันเลิกกัดดีกว่า
เอ๊ะพี่โทษนะพี่เห็นคู่นี้ของใครอ่ะ
คู่นี้ของพี่นาทีค่ะ
อ๋อสาย
พี่หนุ่มก็จะเห็นรองเท้า
สายเจแปน
พอหนำใช้อะไรดีอะค่ะรอบๆตัวก็จะโดนหมดนะคะคนรอบตัวเด็กๆแถวนี้
อื ม
ไปซื้อรุ่นอื่นไม่รู้สิพี่หนำใช้ยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ย เลยประมาณอย่างนี้ก็
เอาแล้วเนี่ย
จะเห็น อันนี้เป็นรองเท้าทำงานของพี่รองเท้าขี่มอเตอร์คอร์สค่ะ
โอเค
อันนี้ไว้ทำงานเวลาไป survey เส้นทางใน trail บางทีต้องใช้ความเร็ว
เดี๋ยวนะ เราจบแล้วเหรอเราพูดเรื่องรองเท้าสองคู่นี้จบแล้วเหรอไม่มีคู่ไม่มีคู่ไหน
สองคู่ อ่ะรองเท้าจักรยานเนี่ยนี่รองเท้า mountain อีกคู่หนึ่ง
เออ รองเท้าจักรยานนักวิ่งไม่ใช้
ใช่นักวิ่งไม่ได้ใช้ค่ะหนำก็จะมีเนี่ยอย่างละคู่รองเท้าอันนี้เป็นรองเท้าโรด
เออ แต่ ไม่มีคู่อื่นแล้วเหรอ
แล้วก็รองเท้า trail ค่ะ
ไม่มีคู่อื่นแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มี
แปลว่าคอนเทนต์นี้แบบว่า <laughs> ใช้เวลา
<laughs> ขอโทษขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนผิดหวังพี่หนำเป็นพวกที่
โคตรมินิมอล
<laughs> ไม่ค่อยไปตามคาร์บอนเลยขายพี่หนำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วย
โอเคแต่ว่ามีจักรยานเยอะมาก
นะคะ จักรยานก็มีอย่างละคันค่ะ มีอย่างละคัน
อย่างละคันคือ
รถหนึ่ง mountain หนึ่งไตรกีฬาหนึ่ง
อืม
ค่ะ
โอเค
เท่านั้นเอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมีรองเท้าสองคู่
รองเท้าสองคู่